บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูฟาติมะห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในรายวิชาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือรายวิชาศาสนประวัตินะคะ หรือว่าตารีคอัลอิสลามียะห์นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ อ่าสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ นะคะ เรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ของท่านนบีอาดัมนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับท่านนบีอาดัมนะคะ รวมถึงการกำเนิดนะคะ หรือว่าการสร้างนบีอาดัมเนี่ยนะคะ เรามาดูกันว่าอัลลอฮ์สร้างนบีอาดัมกันยังไงนะคะ ชื่อของนบีอาดัมนะคะ นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะคะ อ่านะคะ ในหนังสือนะคะ เขาก็จะบอกว่า อ่า เล่าเหตุการณ์นะคะ เล่าเหตุการณ์ประมาณว่า เกิดท่านนบีอาดัมได้ยังไงนะคะ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันแปลว่าอะไร อ่า เขาบอกว่านะคะ นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะคะ เนี่ย คือมนุษย์คนแรกนะคะ ของโลกนี้นะคะ ก็คือ อัลลอฮ์เนี่ยได้สร้างนบีอาดัมนะคะ ขึ้นมาจากดิน ดินเนี่ยนะคะ ก็คือดินที่อัลลอฮ์นะคะ ได้สั่งให้มลาอิกะฮ์นะคะ ลงมาเอาจากมนุษย์นะคะ ลงมาเอา ขออภัยค่ะ ลงมาเอาบนโลกดุนยานะคะ ลงมาเอา เพราะตอนนั้นยังไม่มีมนุษย์นะคะ มนุษย์คนแรกก็คือนบีอาดัมนะคะ อ่ะ นะคะ หลังจากที่เอามาแล้วนะคะ อ่า ท่าน มลาอิกะฮ์เนี่ยก็ได้เอาดินนะคะ ผสมกันนะคะ เหมือนเอาจากตรงนู้นบ้าง เอาจากที่นี่บ้าง เอาจากที่นู่นบ้างนะคะ เพราะว่าดินเนี่ยมีการอ้างว่ากลัวว่าตนเองเนี่ยจะเสียรูปทรงนะคะ ก็คือดินจะกลัวว่าตัวเองจะเสียรูปทรงก็เลย นะคะ ให้เอาแยกๆกันนะคะ เอาแบบจุดนู้นบ้าง จุดนี้บ้างนะคะ มาผสมกันนะคะ ดังนั้นนะคะ จึงเป็นที่มาของพวกเรานะคะ ถึงมีสีผิวนะคะ ที่ ต่างกันนะคะ นะคะ บางคนเนี่ยมีสีผิวที่เป็นผิวน้ำผึ้งนะคะ ผิวขาว ผิวคล้ำนะคะ นั่นก็คือที่มาของความแตกต่างนะคะ ของมนุษย์เรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่ออัลลอฮ์ได้ปั้นนะคะ เป็นรูปทรงของมนุษย์เสร็จแล้วนะคะ อัลลอฮ์ได้คิดรูปแบบของมนุษย์ไว้แล้วว่าอาจะให้มนุษย์เป็นรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนั้นมาลาอิกะฮ์แล้วก็ ทุกคนนะคะ ยังไม่มีใครรู้ มาลาอิกะฮ์ยังไม่มีใครรู้นะคะ ว่ามนุษย์เนี่ยมีรูปร่างเป็นยังไงนะคะ แต่เมื่ออัลลอฮ์ได้ปั้นเสร็จแล้วนะคะ อัลลอฮ์ก็ได้เป่าวิญญาณนะคะ เป่ารูห์นะคะ เป่าวิญญาณเข้าสู่ดินนะคะ แล้วก็ทำให้ เกิดเป็นนบีอาดัมขึ้นมานะคะ ซึ่งมนุษย์นะคะ มีความแตกต่างจากมลาอิกะฮ์ก็คือมีสติปัญญานะคะ คือสามารถคิดได้นะคะคิดได้ด้วยตนเองนะคะ แต่มลาอิกะฮ์เนี่ยเขาจะต้องรอคำสั่งจากอัลลอฮ์นะคะ สมมุติว่าอัลลอฮ์เนี่ย บอกให้เขาลงไปให้วะฮยูนะคะ เพียงอายะห์เดียวเขาก็ต้องทำแค่นั้นนะคะ ก็คือเขาจะทำมากกว่านั้นไม่ได้นะคะ อ่า เขาจะไม่มี ความคิดเป็นของตัวเองนะคะความคิดนะคะความจำของเขาจะถูกจำกัดนะคะอัลลอฮ์ให้เขาจำแค่ไหนเขาจำแค่นั้นนะคะ แต่มนุษย์นะคะจะมี สติปัญญานะคะมีความจำที่ดีนะคะแล้วก็สามารถคิดวิเคราะห์หรือว่าแยกแยะได้นะคะ อ่ะต่อมานะคะหลังจากที่ สร้างขึ้นเสร็จแล้วนะคะ อัลลอฮ์สร้างเพื่ออะไรคะก็คือเพื่อให้เป็นคอลิฟะห์นะคะคอลิฟะห์ก็คือตัวแทนนะคะตัวแทนของอัลลอฮ์ก็คือตัวแทนของอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าเป็นอัลลอฮ์อีกคนนึงอีกตนนึงนะคะไม่ใช่นะคะก็คือ เป็นคอลิฟะห์หมายถึงว่าเป็นตัวแทนในการที่จะนำศาสนาของพระองค์นะคะ เป็นการรักษากฎเกณฑ์ชะรีอะห์นะคะชะรีอะห์ของพระองค์กฎเกณฑ์ของพระองค์ที่พระองค์จะสร้างขึ้นมานะคะให้กับมนุษย์นะคะ ซึ่งให้นบีอาดัมเนี่ยเป็นตัวแทนของมนุษย์ทุกคนนะคะ ให้มาให้มาเป็นตัวแทนขออภัยค่ะเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์นะคะที่จะมาเผยแพร่นะคะ ศาสนาอิสลามนะคะซึ่งเป็นศาสนาแรกและศาสนาสุด สุดท้ายของโลกนี้นะคะอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้แล้วนะคะ อ่ะหลังจากนั้นนะคะพระองค์ก็ได้สอนนะคะสอนท่านนบีอาดัมนะคะให้รู้จักนะคะ กับสมมุติว่ารู้จักว่าอ่านี่คือภูเขานะนี่คือน้ำนะนี่คืออาหารนี่คืออะไรประมาณนี้นะคะคือ สอนท่านนบีทุกอย่างเลยนะคะว่าอะไรคืออะไรนะคะ แต่ เมื่ออัลลอฮ์นะคะได้ถาม มลาอิกะฮ์นะคะจากที่สิ่งที่อัลลอฮ์สอนไปเนี่ย มลาอิกะฮ์เข้าใจหรือเปล่านะคะ มลาอิกะฮ์ก็สามารถตอบได้เฉพาะที่อัลลอฮ์บอกนะคะแต่หลังจากนั้นนะคะก็ไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นเอ่อเหมือนให้เราเข้าใจเพิ่มเติมได้นะคะไม่สามารถที่จะขยายความได้นะคะแต่ท่านนบีอาดัมนะคะสามารถที่จะขยายความได้นะคะนี่ก็คือ สิทธิพิเศษนะคะของมนุษย์ที่จะ มีเหนือกว่ามลาอิกะฮ์นะคะนั่นก็คือสติปัญญานะคะดีเลิศนะคะก็คือสามารถวิเคราะห์ได้นะคะอ่าต่อมานะคะเรามาดูว่าเขาบอกอะไรกันบ้างนะคะ อ่าเขาบอกว่า อ่านะคะหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่อัลลอฮ์เนี่ยได้สอนให้หมดทั้งหมดแล้วนะคะท่านอัลลอฮ์นะคะก็ได้บอกว่า นี่คือความมหัศจรรย์นะคะคือสิ่งที่ข้าได้คิดไว้แล้วนะคะก็คือพระองค์เนี่ยได้คิดไว้แล้วว่ามนุษย์จะมีความพิเศษนะคะในเรื่องของสติปัญญานะคะ และจากนั้นนะคะอัลลอฮ์ก็ได้ให้มลาอิกะฮ์ทุกท่านนะคะซูญูดต่อท่านนบีซูญูดในที่นี้นะคะซูญูดเพื่อให้เกียรติต่อท่านนบีนะคะคือสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยได้สร้างขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็ซูญูดทุกท่านซูญูดทั้งหมดนะคะ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะที่ไม่ได้ซูญูดนั่นก็คือท่านอิบลิสนะคะอิบลิสเนี่ย นะคะเดี๋ยวครูจะบอกว่าเขาคือใครนะคะแต่ว่าท่านเนี่ย ท่านอิบลิสเนี่ยอิบลิสเนี่ยเขาไม่ซูญูดนะคะ อัลลอฮ์ก็จึงได้ถามเขาว่าเหตุใดถึงไม่ซูญูดนะคะ เขาก็ตอบว่า อาดัมเนี่ยถูกสร้างมาจากดินแต่ตัวของเขาเนี่ยถูกสร้างมาจากไฟดังนั้นนะคะเขาเนี่ยเหนือกว่าสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างนะคะ นั่นก็คือการประกาศนะคะว่า เขาเนี่ย ไม่ไม่ยอมรับนะคะสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างนะคะก็คือเขามีความแบบอิจฉานะคะที่นบีอาดัมเนี่ยสามารถ ดีกว่าเขานะคะหมายถึงดีในเรื่องของปัญญานะคะสติปัญญาก็คือมีความพิเศษนะคะ เขาคิดว่าเขาเนี่ยที่ถูกสร้างจากไฟเขาจะต้องมี อำนาจเหนือกว่านะคะหรือว่ามีพลังที่เหนือกว่า ดินนะคะนั่นก็คือท่านนบีอาดัมนะคะ หลังจากนั้นนะคะอัลลอฮ์ก็ได้ลงโทษเขานะคะโดยการที่ให้เขาเนี่ยอยู่ในนรกนะคะ ตลอดตลอดไปเลยนะคะเฝ้าคือเฝ้านรกคือตลอดไปแต่เขาเนี่ยมีความฉลาดนะคะเขาฉลาดเขาบอกว่า เขาจะขอตายเป็นคนสุดท้ายนะคะเพราะว่าเขาจะได้ มาหลอกล่อมนุษย์นะหลอกหลอกล่อพวกเรานะคะว่า จะให้เรียกนะคะเรียกพวกเราเนี่ยเข้าสู่พวกพวกเขานะคะเหมือนพวกเขาจะสร้างสร้างพวกขึ้นมานะคะก็คือ ชัยฏอนนะคะนั่นนะคะก็คืออิบลิสเนี่ยก็คือหัวหน้าของชัยฏอนนะคะดังนั้นนะคะระวังนะคะ ใครที่มีซีฟัตนี้หนึ่งค่ะความอิจฉารู้สึกอิจฉานะคะเมื่อเพื่อนได้ดีรู้สึกอิจฉานู่นอิจฉานี่เห็นใครก็อิจฉาเห็นใครได้ดีอิจฉานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือความหยิ่งผยองนะคะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเก่งนะคะเก่งเหนือกว่าใครๆนะคะ อันนี้นะคะพวกเราต้องระวังนะคะใครมีหนึ่งอย่างก็คือความอิจฉาเป็นชัยนะคะแต่ใครมีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เป็น ความหยิ่งผยองนะคะความหยิ่งคิดว่าตัวเองเก่งนะคะไม่มีใครเหนือกว่าตัวเองแล้วนะคะ นั่นก็จะเป็นตอนนะคะรวมกันเป็นชัยฏอนนะคะอ่านักเรียนต้องระวังให้ดีนะคะใครที่มีอย่าให้มีนะคะแม้แต่นิดเดียวในจิตใจของนักเรียนนะคะ อ่าต่อมานะคะหลังจากที่อัลลอฮ์จัดการกับอิบลิสเสร็จแล้วนะคะอัลลอฮ์ก็ได้ให้สวนสวรรค์กับท่านนบีนะคะก็คือให้ท่านเนี่ยได้อาศัยอยู่ในนั้นนะคะอย่างมีความสุขนะคะอาศัยอนุญาตให้ท่านนบีอาดัมเนี่ยทำทุกอย่างเลยนะคะยกเว้นเพียงอย่างเดียวว่าห้ามยุ่งกับต้นไม้ต้นนี้นะคะก็คือเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงห้ามไว้นะคะห้ามยุ่งนะคะห้ามกินผลไม้ห้ามอะไรเด็ดขาดนะคะท่านนบีก็โอเคนะคะยอมรับนะคะข้อตกลง ของอัลลอฮ์นะคะขออภัยค่ะ ยอมรับข้อตกลงของอัลลอฮ์นะคะ ก็ท่านนบีก็ไม่แตะต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะก็ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นอย่างมีความสุขนะคะจนวันหนึ่งท่านนบีเนี่ยรู้สึกเหงานะคะเหงาพวกเราทำท่าเหงาสิคะอ่าเหงาเป็นยังไงคะอ่าเหงานะคะเหมือนไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลยไม่มีใครมา อยู่ด้วยนะคะก็คือรู้สึกเหงานะคะท่านอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยรู้แล้วนะคะว่าท่านนบีเหงาก็เลยนะคะได้ส่งนะคะครั้งหนึ่งเนี่ยท่านนบีได้นอนอยู่นะคะหลังจากนั้นก็ตื่นมานะคะปรากฏว่าข้างๆเนี่ยมีหญิงสาวที่สวยสวยนะคะก็คือสวยมากๆนะคะเป็นสวยเป็นสาวงามนะคะที่มาอยู่ใกล้กับท่านนบีมันท่านนบีก็ตกใจนะคะว่าเอ้ยเป็นใครนะคะปรากฏว่าถามไปถามมานะคะก็คือ เป็นซิติฮาวานะคะซิติฮาวาก็คือภรรยาของท่านนบีอาดัมนะคะที่อัลลอฮ์ได้สร้างมาจากกระดูกซี่โครงของท่านนบีอาดัมนะคะเพราะว่าท่านนบีอาดัมเนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่นะคะเกิดมาจาก อัลลอฮ์สร้างขึ้นมานะคะดังนั้นนะคะทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันนะคะก็ อยู่ด้วยกันในสวรรค์นะคะอย่างมีความสุขนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าต่อไปจะเป็นยังไง อ่ามาถึงนะคะช่วงที่ฮิบลิสนี่นะคะจะหลอกล่อแล้วนะคะจะหลอกล่อท่านนบีอาดัมกับ ท่านหญิงฮาวานะคะมาดูกันนะคะว่าเขาทำยังไง อ่าอิบลิสเนี่ยนะคะพยายามหาทุกวิถีทางเลยค่ะหาวิธีวิธีการนะคะเพื่อที่จะหลอกล่อท่านนบีอาดัมนะคะให้หลงเชื่อแล้วก็ทำตามในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ จะเป่าหูตลอดเป่าหูทุกวันว่า มากินผลไม้นี่สิมาที่ต้นไม้นี่สิอ่าจะบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ ก็คือท่านนบีเนี่ยทุกครั้งนะคะท่านนบีไม่เคยที่จะสนใจเลยนะคะเพราะว่าท่านนบีรู้แล้วนะคะว่านี่คือ ชัยฏอนนะคะที่จะมาหลอกล่อเขานะคะแต่เขาก็มีความเข้มแข็งนะคะไม่เชื่อง่ายๆค่ะ มาดูค่ะต่อไปว่าเขาทำยังไง อ่ามาถึงช่วงที่ท่านท่านนบีนะคะ เกิดความพลั้งพลาดนะคะก็คือความผิดพลาดนะคะครั้งครั้งหนึ่งของท่านนบีนะคะจนมาเกิดอย่างนี้ค่ะ วันหนึ่งนะคะพวกเขาทั้งคู่ก็ท่านหญิงฮาวากับท่านนบีนะคะก็ได้เดินไปปกตินะคะเดินผ่านต้นไม้ปกติ จนวันหนึ่งนะคะ ฮิบลิสเนี่ยอิบลิสเนี่ยก็บอกกับท่านนบีว่า ประมาณว่าให้เชิญชวนมากินนะคะก็คือหลอกล่อเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้พิเศษกว่านั้นค่ะก็คือเขาจะอ้างอิงอัลลอฮ์ด้วยนะคะก็คือบอกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์นะคะว่าผลไม้นี้เนี่ยเป็นผลไม้ที่อร่อยนะคะมีรสชาติที่ดีนะคะก็คือแบบ นะคะพยายามบอกนะคะเป่าหูไปเรื่อยๆนะคะเมื่อท่านนบีได้ยินดังนั้นนะคะก็คือเกิดความใจอ่อนนะคะนะคะ ท่านหญิงฮาวาเนี่ยก็มีความใจอ่อนอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือเหตุผลเพราะว่า ผู้หญิงนะคะจะมีความใจอ่อนกว่าผู้ชายนะคะใจจะเริ่มหวั่นไหวก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะท่านนบีอาดัมเมื่อจิตใจเริ่มอ่อนแอแล้วนะคะ ก็ได้ทำการนะคะไปหยิบขึ้นนะคะไปหยิบผลไม้จากต้นนั้นนะคะ ลงมาให้ท่านหญิงฮาวาได้กินแล้วก็ตัวเองกินตามไปทีหลังนะคะ แต่เมื่อกินเข้าไปแล้วนะคะ ก็เกิดพายุนะคะ เกิดลมที่แรงมากนะคะ ทำให้ชุดหรือว่าหนังของท่านนบีเนี่ยได้ปลิดปลิวนะคะ นั่นก็คือ อัลลอฮ์เนี่ยโกรธมากนะคะ ที่ท่านนบีเนี่ยขัดต่อคำสั่งอัลลอฮ์นะคะ เพราะว่าอัลลอฮ์ได้บอกไว้แล้วก่อนหน้านี้ว่า ห้ามกินนะ อ่า ห้ามกินนะ ก็คือห้ามไปยุ่งเลยนะคะ ท่านนบีก็ได้สัญญาไว้แล้ว นั่นหมายความว่าท่านนบีผิดสัญญานะคะ หลังจากนั้นนะคะ อัลลอฮ์ก็ได้ สั่งทำโทษนะคะ แต่ในขณะนั้นนะคะ อิบลิสทำอะไรคะ <laughs> หัวเราะนะคะ เขาหัวเราะในใจนะคะ หัวเราะออกมาเลยนะคะว่า สะใจนะคะ มีความสะใจที่สามารถหลอกล่อได้นะคะ นั่นก็คือ จุดประสงค์ของเขานะคะ ที่จะหลอกล่อให้มนุษย์เนี่ยเชื่อเขานะคะ ทำสิ่งที่ผิดนะคะ สิ่งที่ไม่ดีต่ออัลลอฮ์นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยประกาศที่จะเป็นศัตรูกับอัลลอฮ์แล้วนะคะ และอัลลอฮ์ก็ได้ให้นรกกับเขาแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็ต้องระวังนะคะว่าใครนะคะที่ทำนิสัยนะคะ เหมือนฮิบลิสนะคะ ฮิบลิสเนี่ย ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ระวังอย่าไปเป็นพวกเดียวกับอิบลิสนะคะ เพราะผลตอบแทนที่ได้นะคะ เป็นนรกค่ะ อ่า ต่อมานะคะ เมื่อทุกอย่างนะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อัลลอฮ์รับรู้นะคะ ว่าท่านนบีเนี่ยได้ผิดสัญญาต่อท่าน นะคะ พระองค์นะคะก็ได้ อ่า เอ่อ ท่านนบีอาดัมนะคะ ขออภัยค่ะ ท่านนบีอาดัมนะคะ ก็ได้เตาบัตนะคะ กล่าวเตาบัตตนนะคะ นั่นก็คือ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นะคะ อภัยโทษ ขอโทษนะคะ ที่ทำผิดพลาดไปนะคะ ขัดต่อคำสั่งของอัลลอฮ์แล้ว แล้วก็ยังผิดสัญญาด้วยนะคะ สัญญาที่ท่านนบีบอกว่าจะไม่กินจะไม่ยุ่งกับต้นไม้ต้นนี้เด็ดขาดนะคะ อ่า เมื่ออัลลอฮ์นะคะ ได้รับการอภัยโทษจาก อ่า อ่า ท่านนบีนะคะ ได้รับการอภัยโทษต่ออัลลอฮ์แล้วนะคะ อัลลอฮ์นะคะ ก็ได้ส่งทั้งสองนะคะ ก็คือท่านนบีอาดัมนะคะ กับท่านหญิงฮาวานะคะ ลงมายังบนโลกนี้นะคะ โลกดุนยานะคะ ก็ให้มาใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ธรรมดานะคะ มนุษย์ปกตินะคะ อ่า จากนั้นนะคะ อัลลอฮ์ไม่ได้ส่งมาให้คู่กันนะคะ อัลลอฮ์ให้แยกกันก่อนนะคะ อ่า แยกไปที่หนึ่งนะคะ และค่อยกลับมาพบกันอีกที่หนึ่งนะคะ ถึงได้จนที่ จะได้มาเป็นพวกเราทุกวันนี้นะคะ ก็คือ เกิดจาก อ่า อัลลอฮ์นะคะ สร้างนบีอาดัมขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้พบกับท่านหญิงฮาวานะคะ แล้วให้ทั้งคู่เนี่ยนะคะ ได้แต่งงานกันนะคะ จนมีลูก มีหลาน มีเหลน มีอะไรนะคะ จนมาถึงพวกเรารุ่นนี้นะคะ ก็ บทลงโทษของอัลลอฮ์นะคะ ก็ เป็นนะคะ มุญิซะห์สำคัญนะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์สำคัญหนึ่งเลยที่ทำให้เกิดพวกเราทุกวันนี้ได้นะคะ ดังนั้นพวกเราต้องชูกุรนะคะ ต่ออัลลอฮ์มากๆนะคะ ที่พวกเราได้มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ อ่า ต่อมานะคะ จงหมั่นขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เสมอ แม้ความผิดจะเล็กน้อย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้พวกเรากลับไปทบทวนกับตัวเองนะคะ ว่าตัวเองมีความผิดอะไรหรือเปล่านะคะ ผิดต่อพ่อแม่ ผิดต่อเพื่อน หรือว่าผิดต่อญาติพี่น้องอะไรของเรานะคะ ให้กลับไปขอโทษนะคะ ขออภัยโทษนะคะ ทั้งต่ออัลลอฮ์แล้วก็ต่อบุคคลด้วยนะคะ สมมุติเรา ผิดนะคะ ต่อพ่อแม่เราก็ไปขอโทษพ่อแม่ด้วยนะคะ ก็การขออภัยโทษนะคะ จะช่วยให้บาปของเราเนี่ยลดลงนะคะ อัลลอฮ์เนี่ยก็ชอบนะคะ ชอบคนที่ขอดุอา ขออภัยโทษต่อพระองค์นะคะ เพราะพระองค์คือผู้ทรงเมตตาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ครูคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วกลับไปทบทวนตัวเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ วะอะลัยกุมุสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ อินชาอัลลอฮ์